สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ FIFA 24 นะครับสำหรับในวันนี้ครับก็เป็น part ที่ 3 แล้วกับ career mode โหมดผู้จัดการทีมนั่นเองโอเคเอาล่ะแล้วสำหรับสิ่งที่ผมกำลังเปิดอยู่บนหน้าจอนะครับก็คือผมกำลังไป search หานิโคลัสแจ็คสันนั่นเองเพราะว่าเห็นมีคนคอมเมนต์กันเข้ามาครับเดี๋ยวผมลองไป search ดูก่อนว่าพลังเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็สำหรับคนอื่นๆนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะเดี๋ยวผมจะทยอย search ให้นะเดี๋ยวจะไปตามดูนะครับว่าถ้าเกิดพลังมันโอเคเหมาะสมน่าซื้อนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาซื้อกันโอเคเอาล่ะสำหรับนิโคลัสแจ็คสันเมื่อกี้นะครับพอดีเขายังไม่มีพลังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องส่งแมวมองนะครับไปดูพลังเขาก่อนในช่วงระหว่างรอเดี๋ยวเรามา search คนอื่นต่ออันนี้ก็เป็นอีกคนนึงครับลากิติกนั่นเองสำหรับทีมที่มีงบน้อยครับเราก็ต้องซื้อคนแก่หรือไม่ก็ต้องเป็นเด็กไปเลยนะครับดาวรุ่งเอามาปั้นใหม่นะครับแต่ตอนนี้เราอยากได้คนที่ใช้งานได้เลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาคนแก่มาก่อนแล้วกันโอเคสำหรับลากิติกเมื่อกี้ครับผมคิดว่าพลัง 81 มันน้อยเกินไปนะครับเดี๋ยวลอง search ดูอีกคนนึงลูก้าโมดิกส์โอ้โหพลัง 87 นะครับนี่ขนาดอายุ 38 แล้วนะค่าตัวอยู่ที่ 20 ล้านกว่าๆครับถือว่าพอคุยกันได้นะสำหรับพลังขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเอาใส่ไว้ใน shortlist ก่อนแล้วสำหรับอีกเรื่องหนึ่งเลยครับที่คนถามมากันบ่อยมากพี่ครับพี่ครับมีนักเตะคนไทยหรือเปล่ามาดูเลยนะครับว่า FIFA 24 จะมีนักเตะคนไทยกี่คน search มานี่ครับมีอยู่คนเดียวท้วนครับนิโคลัสมิเกลสันนั่นเองโดยพลัง 62 นะครับค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 800,000 โอเคเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาแข่งกับแมนยูกันเลยดีกว่าครับทุกคนอาจจะรอมานานแล้วครับว่าอยากจะเห็นนะครับว่าเตะกับแมนยูเป็นไงนี่แอบมาดูแผนของแมนยูก่อนนะครับใช้วิธีการเล่นแบบ wing play นะครับแล้วก็ผู้เล่นตัวหลักเฟอร์นันเดสนั่นเอง
All eyes on one man.
มาแล้วครับ เราเกมนัดนี้ครับระหว่างไบร
He scored 4 in his last 3.
ตันกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับเวลเบกก็ลงวอร์มใน
What will he produce today?
สนามนะครับทำไป
Stay with us on EA TV.
4 ประตูจาก 3 นัดล่าสุดอันนี้ก็เหมือนเดิมครับ
Well, it's a beautiful day for football.
ไม่มีอะไรครับเริ่มเคลียร์ลูกกันเลย
No complaints whatsoever as they keep the ball.
จ่ายมาวาลานตัดบอลได้ครับ
Now, perhaps they can counter from here.
ส่งมาแอนโท นี แรชฟอร์ดส่งให้เดวิดพลิกมาลูกนี้หาเหลี่ยมแล้วก็ยิงไปแล้วครับโอ้โห1-0เรียบร้อยเลย วันนี้ก็คือศูนย์หน้าเป้าของแมนยูทีมนี้นะครับโจนาธานเดวิดนะครับออกนำเร็วเลยเนี่ยแต่เอาจริงๆถ้าเกิดใครอยากซื้อเด็ก มาปั้นนะครับเดวิดนี่
Well, here you can see it again.
ก็น่าสนใจ
Good run, great strength, and a composed finish under pressure.
อยู่นะ นี่ครับ พลิกมาแล้วก็ปั่นไซด์นิดหน่อยครับเสียบเข้าเสาแรกไปครับ
That's a top-class goal.
ออกนำไปแล้วครับ1-0
Be able to cash in.
ฟันเดอร์เบ กเลี้ยงหาเหลี่ยมให้เพื่อนก่อนครับเฟอร์นันเดสส่งให้แรชฟอร์ดลูกนี้แล้วก็จิ้มกลับมา
Bruno Fernandes. Not too fussy in clearing his lines.
ติดบล็อก ออกมาโมงตั้งอีกทีนึงครับลูกนี้เวลเบกดึงจังหวะรอเพื่อนจ่ายลูกนี้อ้าว เรียบร้อยครับอันซูฟาตีครับหลุดแล้ว
Ansu Fati.
ครับหลุดแล้วครับลูก
Bodies forward and the break looks on.
นี้ยาวครับยาวไป ครับ เล็งเหลี่ยมแล้ว
And a chance to level it.
ยิงติดบล็อกโอ้โห
Oh, but denied.
โอ้อะไรกันครับเนี่ยเอา
Full credit to the keeper.
จริงๆนะลูกเมื่อกี้มันควรที่จะ
Well, of course he should score, but what a save that is.
เข้ามากที่สุดแล้วนะครับ โอ้ผิดหวังเลยครับเด็กปั้นของเราแต่ไม่เป็นไรครับเรายังได้เตะมุมอยู่ลูกนี้กอสจะเป็นผู้เตะมุมครับเปิดเข้า มาครับ
Let's see about the delivery.
โมงทิ้งออกมายังไม่ไกลมากมิโตมะโมงเสยมาให้เพื่อนลูกนี้จ่ายต่อแล้วยิงเลยครับโอ้
Clearance left a bit to be desired. Can he finish?
โหเอาครับแก้ตัวได้ครับสำหรับอันซูฟาติ
And he's done it! Parity again. A magnificent game unfolding.
มาแล้วครับตีเสมอ1-1นะครับนี่เป็นไงบ่นไว้เยอะบ่นไว้เยอะยิงให้ เลยนี่
Well, here you can see it
โอ้แต่ฉากใน
It's a superb cross, just asking for someone to go and meet it.
สนามมันมืด จังเลยนะครับฝั่งเนี้ยฉากใน สนามนี่มันมืดมาก
And the finish is just as good.
เลยนะ นี่ ครับภาพช้าจ่ายมาแล้วก็เปี้ยงเดียวหายเลยครับไม่จับบอลด้วยนะซัดด้วยซ้ายเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับลูกนี้ตีเสมอได้ครับ1-1ลูกนี้ครับแรชฟอร์ดเลี้ยงครับ
That's an excellent goal. Rashford.
เลี้ยงไปก่อนแล้วก็จะทำอะไรครับเนี่ยโอ้โหเหมือนในชีวิตจริง ครับเลี้ยงจนเสีย
Brighton doing well to regain possession here.
บอล เวลมัน ลูกนี้ครับล็อกโอ้โหล็อกมาทีนึงแล้วก็จ่ายให้เพื่อนต่อครับเวลเบกครับเวลเบกส่งให้ดาฮูดมีโตมาแล้วมีโตมายิงเลยครับโอ้โห
Veltman. It's with Welbeck. Dahoud. Shaping to shoot.
เหลือเกินครับมีโตมาบอก
Two goals in a matter of minutes.
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกัน
Incredible stuff.
บุกยากนักใช่ไหมยิงนอกกรอบไปเลยนะฮะ โอ้ โห เหลือเกิน
Well, as you can see, this is a wonderful strike.
จริงๆครับสำหรับมิโต มานี่ คือใน FIFA 24นี่ถือว่า
He makes the perfect connection and he has so much pace on it.
เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็น
It's a great goal.
เด็กดาวรุ่งที่เทพๆเลยนะแล้วเหลี่ยมนี้ที่มิโตมายิงครับเหมือนจะยิงมาหลายครั้งแล้วด้วยนะแล้วก็เข้าทุกครั้งด้วยนะการ์ดของเรามาแล้วครับออกนำ2-1 ต่อมาที่เดวิดเลี้ยงขวางสนามมาครับ
Van de Beek.
ค่อยๆย่องมาแล้วมันก็ไม่เข้าบอลกันด้วยนะไอ้พวก นี้เนี่ยทีมไบรตันเราเนี่ยโอ้โห
Christian Eriksen now.
เกิดอะไรขึ้นเดเบ
Van de Beek.
กส่งให้แล้วก็เฟอร์
Oh, danger here.
นันเดสยิงเข้าไปเลยครับลงโทษสังหารไปซะโอ้โหว่าแล้วครับตั้งแต่มันไม่ยอมเข้าบอลงงอยู่เลย
Can he finish?
มีแต่คนยืนจ้องมองลูกบอลนะครับไม่มีใครเข้าไป แย่งสักทีนะครับสุดท้าย
Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he?
ก็ ส่งไป ที่เฟอร์นันเดสให้ลงโทษ
That's a brilliant goal from a top-class player.
สังหารลูกนี้ตามมาตีเสมอได้อย่างรวดเร็วนะครับ2-2ตอนนี้ก็นาทีที่45พอดีเลยครับจากคนนี้ครับบูโน่เฟอร์นันเดส เดวิดโมงตั้งมาที่แรชฟอร์ดไปครับจากกระชากนะครับแตะลูกนี้หายเลยครับแตะไปโอ้โหเลี้ยงจี้เข้ามาหักเข้ามาลูกนี้ทำท่าจะยิงแต่ไม่ยิงครับส่งให้เดวิดยิงเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับโล่งๆเลยครับลูกเมื่อกี้โอ้โหเลี้ยงจี้เข้าไปนะครับแล้วก็ดึงกองหลังมาได้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ส่งให้เดวิดยิง เข้าไปแบบนิ่มๆครับ
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
เรียกว่า ถวายพานทองนะครับ แต่เอาจริงๆไหมในชีวิต จริงนี่แรชฟอร์ดไม่มี
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
ทางทำอย่างนี้ นะครับแรชฟอร์ดยิงยัดเลยนะครับ
Like the look of that game, the atmosphere is always good inside that stadium, and two very good teams.
ไปครับแอนโทนี เลี้ยงมาสุด เส้นล็อกมาทีนึงแล้วก็โยนเข้ามาโมงเน้นๆลูก นี้โอ้โหเซฟได้ครับ
Oh, really good header. Really fine. March.
ไปครับมาร์ชกระชากลูกนี้ครับกองหลังก็หลังหักไปครับจ่ายเข้ามาเวลเบกลูกนี้โล่งๆเน้นๆครับโอ้มาแล้วครับ
March. Teammate available.
ประตูตีเสมอครับ3-3ครับโอ้โหคู่นี้สู้กันแบบดุเดือดคู่ขี้สูสี
Thrilling stuff here.
มากๆ ครับผัดกันนำนี่หลายรอบแล้วครับ
Well, here we can see it again. He's shown outstanding vision to find the perfect cutback, and then the finish is fairly simple in the end.
ตอนนี้ แต่ลูกนี้ก็ ต้องชมเวลเบกด้วยนะครับยิง ได้แบบเฉียบขาดมากๆทำให้ไบรตันตามตีเสมอได้แล้ว
That's a good goal.
อิลิกเซน โยนมาโอ้โหแล้วโยนแม่นซะด้วยคาเซเมโลจ่ายทีนึงแล้วก็ยิงติดเซฟ
Electing to shoot.
ครับโอ้ยเกือบแล้ว
Oh, good work by the keeper. Urging their team to score here and take the lead.
เอาละครับ ตอนนี้เสริม แรงฟิตนะครับเปลี่ยนมัน5ตัวเลยครับตอนนี้เอาความสดใหม่ลงมา จ่ายมาอิลิกเซนต่อให้คาเซมิโลและฟอร์ดเล่นชิงเดวิดแล้วยิงลูกนี้ครับโอ้โหก็ยังไวอยู่
Casemiro. Very. Can he finish? And the goalkeeper has outdone him, his opponent.
เช่นเคยนะครับเวลบุกเกน นะครับอิลิกเซน ให้เดวิด
Still level here, but Manchester United making a push near the end.
โอ้โหทำไมต้อง กระดกบอลโชว์ ส่งกลับมาบูโน่หาเหลี่ยมส่งให้เดวิด
Fernandes.
เล็งแล้วยิงลูกนี้โอ้
He takes aim.
โหยังติดเซฟอีกครับ
Oh, a really good save.
แมนยูก็ยังถมบุก อยู่นะครับหลายเกมนี้กดดันสุดๆเดวิด
Christian Eriksen now. On to David.
แรชฟอร์ดชิงกับบูโน่มาเดวิ
Fernandes. The crowd encouraging him to take it on.
ดแรชฟอร์ดยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหเอาแล้วครับ
This stage of the game, it might be decisive.
เรียบร้อยเลย ครับประตูดับฝันของไบรตันครับ โอ้โห
And just look at their supporters.
นาทีที่ 88 แล้วตอนนี้ โอ้เนี่ยครับเริ่มมีลางสังหรณ์ตั้งแต่มันบุกเอาบุกเอาแล้วก็แบบโอ้โหไบรตันไม่เคยได้บอลเลยนะครับช่วงท้ายเกมเนี่ย เหมือนละครบทนี้เขาเขียนจุดจบมาให้แล้วนะครับว่าแมนยูจะต้องชนะ
Just look at this again. The combination play in the top third of the field was so precise, and the finish is brilliant from Rashford.
นี่ภาพช้า ครับชิงกันไปชิงกัน มานะครับ โอ้โห ปล่อยให้กองหลังนี่งงนะครับงงเป็นไก่ตา แตกนะครับกองหลัง
He hits it so sweetly. That's a top-class goal.
สุดท้ายแรชฟอร์ดก็ซัดเข้าไปเต็มๆครับลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับเหลือเวลาอีกประมาณ2นาทีเท่านั้นนะครับ แมนยูนำ4-3
And the referee has deemed that an additional 4 minutes are in order.
มา ตอนนี้ ทดเวลาประมาณ 6นาทีนะครับ ส่งมาที่แลมตี้
Lamptey.
ครับโอ้โหจะจ่ายก็ไม่จ่ายครับยังส่งกลับหลังอีกโอ้ยเวลาไม่มีแล้วก็เสียบอลด้วยโอ้โหลนลานแล้วครับเดี๋ยวเจ้าหนูเดวิดฉกบอลไปได้ครับแล้วก็จ่ายกลับมาให้บูโน่ก็ซัดเข้าไปเต็มๆเลยครับ
Igor.
บูโน่บอกว่าไม่ต้องลุ้นแล้วนี่ซัดไปอีก1ประตูครับย้ำชัยชนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะว่าช่วงนี้ต่อเวลาทดเวลานี่ก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับประตูทิ้งห่างไป2ลูก โอ้โหฝั่งแมนยูก็ดีใจเกินมากันทั้งสนามเลยว่ะเนี่ยดีใจยังกับได้แชมป์
Well, here you can see what a good goal this is.
ดูภาพช้า ครับ
He hits it so cleanly and the keeper has no chance.
จ่าย กลับมาให้บูโน่ลูก นี้แล้วก็โอ้โห
That's a great strike.
คมจัดนี่ครับซัดไปอย่างเดียวครับจอดออกนำ5-3เดี๋ยวมาอีกละลอกก็
And there goes the final whistle.
หมดเวลาการแข่งขัน แล้วครับสำหรับนัดนี้ครับ
I'll tell you what, not the outcome fans of Brighton and Hove Albion had in mind this, a defeat.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ สามารถเอาชนะไบร ตันไปได้
What did you make of it?
5-3
Well, Derek, I thought it was a subpar performance from them.
โอ้โหมันช่างเป็นแมตช์ที่ดุเดือดจริงๆนะ ครับสำหรับแมตช์นี้
Just didn't look as sharp as normal, and I don't think they deserved anything from the game.
แต่ไบรตันเราก็ทำดีที่สุด แล้วครับสู้ได้แบบ เต็มที่สม
They need to get a better performance in next time.
ศักดิ์ศรี
We just wanted to ask you a couple of questions.
การให้สัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขัน ขอสอบถามหน่อยว่าสำหรับในวันนี้นะครับการแข่งกับแมนยูเนี่ยแล้วทางคุณเนี่ยผิดหวังกับทางทีมคุณหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรจะพูดไหม เพราะทางผมคิดว่าพวกเรายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องการกดดันเกมเล่นเกม pressing นะครับก็จะเป็นบทเรียนให้เราปรับปรุงต่อไป สำหรับไบรตันแล้วเนี่ยในการพ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ถือว่าแมนยูนี่เป็นทีมที่ดีกว่าคุณหรือเปล่า สำหรับการพ่ายแพ้ให้กับแมนยูก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เจ็บปวดแต่พวกเราก็จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนากันต่อไปนะครับ สำหรับในครึ่งหลังเนี่ยเหมือนกับว่าทีมคุณจะกลับมาได้แต่คุณคิดว่าประตูเหล่านี้มาช้าเกินไปไหม ผมว่ามันก็ไม่เชิงอย่างนั้นนะครับเพราะว่าทางแมนยูเนี่ยเกมรับของเขาก็ทำได้ดีมากๆเลยในวันนี้
No further questions, thanks.
ขอบคุณสำหรับคำถามในวันนี้ มาครับหลังจากที่เราแพ้แมนยูไปนะครับผมก็คิดว่าเราอาจจะต้องเสริมทีมแล้วคงต้องหารุ่นเก่านะครับกองหลังรุ่นเก่าเอามาเสริมแนวหลังสักหน่อยนะครับซึ่งสำหรับทีมจนๆอย่างเรานะครับคนที่เราจะสามารถไปซื้อได้ก็คือนักเตะที่แก่จนจะแขวนสตั๊ดแล้วนะครับแล้วก็ค่าตัวมันก็จะถูกๆนะอย่างเช่นลามอสแล้วก็โอตาเมนดี้ครับดูลามอสนี่หน้ายังไม่มีเลยนะสงสัยติดลิขสิทธิ์ ส่วนโอตาเมนดี้ครับมันขึ้นว่าเราไม่สามารถซื้อได้นะครับนักเตะคนนี้ยังไม่ขายนะครับดังนั้นก็แปลว่าเราก็เหลือแค่ลามอสให้ไปซื้อนะแต่จริงๆผมไม่ค่อยอยากได้ลามอสเท่าไหร่เลยเพราะว่ามันช้ามากครับ นี่ครับแล้วก็ฉากแอนิเมชันสำหรับการซื้อขายนะครับก็เหมือนเดิมมากี่ปีแล้วไม่รู้นะอีทีม EA นี่ก็ไม่คิดที่จะพัฒนาเปลี่ยนฉากเปลี่ยนอะไรเลยนะใช้ของเก่ามาทุกปี นี่ครับเดินมาจับมือกันแล้วก็มานั่งที่โซฟานั่นแน่ โคมไฟขวดน้ำก็อยู่ที่เดิมนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง offer transfer fee ไปก่อนนะครับก็คือยื่นข้อเสนอไปนะว่าเราจะซื้อทั้งหมดกี่ล้านนะครับ สำหรับค่าตัวตามท้องตลาดนะครับก็อยู่ที่ประมาณ7ล้านนะครับเดี๋ยวเราก็จะขอต่ำกว่าตลาดสักหน่อยนึงนะ ซึ่งถ้าขาย7ล้านเราก็เอาสัก6ล้านแล้วกัน แต่ว่าพลังของลามอสแค่81เองอะน้อยมากเลยเนี่ย โอเคครับยื่นข้อเสนอ6ล้านไปครับแล้วเราก็กด submit ไปเลย ทางเราพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน6ล้านให้กับทางลามอสคุณคิดว่าไงบ้าง โอ้นี่มันสุดยอดมากเลยมันสมเหตุสมผลมากเลยกับค่าตัวของลามอสงั้นคุณก็เอาลามอสไปได้เลยนะ อะไรวะยอมง่ายจังวะยอมง่ายแปลกๆนะแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องไปคุยกับลามอสครับเพื่อที่จะตกลงค่าตัวกันอีกทีหนึ่ง มาครับฉากถ้วยชากาแฟครับ ร้านนี้ก็ยังไม่เจ๊งอีกนะอยู่มาหลายปียังไม่เจ๊งเลยนะ แล้วก็มาคุยที่เดิมครับสงสัยจองไว้แล้วสงสัยซื้อไว้แล้วโต๊ะเนี้ยมาทุกครั้ง ดีใจจังเลยครับที่ได้พบกับคุณมา ฝั่งนั้นก็บอกว่าผมขอเป็นผู้เล่นตัวสำคัญได้ไหมครับก็เอาไปเลยครับ accept แล้วทางนั้นก็ถามแล้วว่าแล้วคุณเนี่ยคิดจะให้เราเซ็นสัญญากับคุณทั้งหมดกี่ปีเหรอ เราก็เอาสักประมาณ2ปีแล้วกันครับแบบ ไม่มากไปน้อยไปนะสำหรับคนอายุเท่านี้ แล้วทางเอเจนต์เขาก็บอกว่าไม่ทราบว่าเราขอเพิ่มเกี่ยวกับการสัญญาปล่อยตัวอะไรพวกนี้ด้วยได้ไหมก็ได้ครับเอาให้ไปเลยโอ้ขอเยอะนะเนี่ยขอค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 50,000 นะครับแล้วก็ค่าเซ็นสัญญาอีก 320,000 การปรากฏตัวในสนามนะครับถ้าครบ15นัดนี่ขอเพิ่มอีก 770,000 โอ้โหทำไมขอเยอะจังวะ เดี๋ยวเราขอต่อรองสักหน่อยนะครับ ขอต่ออะไรดี ค่าเหนื่อยดีไหม ไอ้ค่าเซ็นสัญญาเนี่ย 300,000 ก็เยอะเกินเดี๋ยวเปลี่ยนครับเอาสักเท่าไหร่ดี 100,000 ก็พอแล้วโอ้โหพลังแค่นี้พลังแค่81อะไรมากมายนะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยนะครับ 50,000 เลยเหรอเอาสัก เท่าไหร่ดี 30,000 ละกัน น้อยไปเปล่าวะเอ้ยลองดูมาครับ ผมขอต่อรองเป็นเท่านี้ได้ไหมครับ ขอเป็นค่าเหนื่อย 30,000 ละกันนะทีมเรามันจน ไม่ได้เลยสำหรับราคานี้ดีลนี้มันไม่เหมาะสมกับลามอสของเราเลยนะนี่เราอุตส่าห์มาผิดหวังจริงๆเลยฉันคงให้ลามอสมาร่วมทีมกับคุณไม่ได้แล้วแหละโอ้โหบ่นยาวเลย แบบนี้แปลว่าอะไรเนี่ย แบบนี้แปลว่าน่าจะไม่ได้แล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับทางใครทางมันนะครับแยกกันเดินไป สรุปก็คือลามอสนี่ตกลงไม่ลงตัวนะครับส่วนโอตาเมนดี้นี่ก็คือยังซื้อไม่ได้นะครับทางสโมสรเขายังไม่ปล่อยขาย ส่วนคนนี้เด็กดาวรุ่งนะครับเบนจามินเซตโกอันนี้ก็น่าจะยังไม่ได้ซื้อนะครับเดี๋ยวเรามาซื้อกองกลางก่อนละกันนะครับ นี่ครับผู้เล่นที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งนะครับลูก้าโมดิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับโมดิกนี่เราจะสามารถซื้อได้หรือเปล่านะฉากเดิมเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีดีใจที่ได้พบคุณ เชิญนั่งได้เลยครับ โอเคสำหรับในไบรตันของเราตอนนี้ครับ budget ของเราเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ70ล้านใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราจะต้องบริหารจัดการภายใน70ล้านให้ได้ดีที่สุดนะครับ สำหรับค่าตัวของลูก้าโมดิกนะครับอยู่ที่ 27.5 ล้าน แต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวเราต้องให้ต่ำกว่าราคาที่เขาซื้อขายกันทั่วไปด้วยนะนี่เราให้สัก20ล้านเป็นไงต่ำกว่าโคตรเยอะ ทางผมคิดว่าลูก้าโมดิกควรที่จะมีค่าตัวที่ 22.5 ล้านมากกว่านะครับนี่โอ้โห แจ่มเลยจาก27ล้านก็เหลือ22ล้านก็สบายเลยดีเราอะ จัดไปดีลงทุนครับกับกองกลางพลังก็87นะถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็เนี่ยครับเวลาต่อรองราคานะถ้าเกิดไอ้คนไหนมันอยากขายอยู่แล้วอะถ้าเราต่อราคาลงไปให้มันต่ำกว่าปกตินะเดี๋ยวมันจะยื่นข้อเสนอที่มันอยากได้มาเองนั่นแหละเรียบร้อยครับจ่ายไป 22.5 ล้าน แต่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะครับเรายังต้องมาลุ้นอีกฉากหนึ่งก็คือฉากตกลงค่าตัวกับโมดิกนะครับว่าเขาจะมาหรือไม่มา สวัสดีครับดีใจที่ได้เจอคุณทั้งสองคนนะเชิญนั่งลงก่อนใจเย็นๆนะนี่มีน้ำแข็งให้กินด้วยนะสำหรับทางลูก้าเนี่ยเขาอยากจะได้เป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมคุณนะคุณคิดว่ายังไงบ้างแน่นอนอยู่แล้วครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับเซ็นสัญญาเนี่ยขอ2ปีได้หรือเปล่าโอเคครับ2ปีก็2ปีแล้วเราก็ต้องมีการคุยเรื่องเกี่ยวกับการสัญญาการปล่อยตัวด้วยนะอะไรพูดอะไรมาก็ได้หมดอะตอนนี้ ตอนนี้คุณเชิญยื่นข้อเสนอมาเลยว่าคุณจะให้ค่าเหนื่อยกับเราเท่าไหร่นี่แหละไอ้ตรงนี้มันเริ่มวัดใจแล้วนะครับค่าเหนื่อยปัจจุบันของลูก้าโมดิกอยู่ที่ 210,000 โอ้โห ส่วนเราก็ตัดราคาไปเน้นๆครับ 100,000 ถ้วนลดราคา 50% จ้า ฝั่งนั้นบอกว่าขอ 130,000 ได้ไหมล่ะ คนกันเองอะ เราเอาไงดีครับนี่ลดราคาก็โปรนี้นี่เยอะกว่า iPhone 15 เองนะ ถ้าเราพิจารณาจาก budget ที่เราพอที่จะจ่ายคนได้นะครับเรามี budget อยู่ทั้งหมด 790,000 ใช่ไหมเราจ่ายไป 130,000 ก็คิดว่ามันน่าจะพออยู่นะน่าจะมีพอเหลืออยู่นะโอเคอย่างนั้นเราเอาตามนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าต่อมันมากเดี๋ยวมันหนีอีก ไม่รู้ละกดตกลงไปเรียบร้อยแล้วครับมือไวใจเร็วนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้โหนี่มีเอฟเฟกต์ให้ดูด้วยนะครับว่าซื้อ 22.5 ล้านนะครับจากเรอัลมาดริดมาสู่ไบรตันนะครับ โอ้นี่มีการประเมินเกรดให้ด้วยนะ นี่เป็นการซื้อขายเกรด A เลยนะครับ Excellent Deal ว้าวขนาดนั้นเชียว พลังของ player นะครับพลังนักเตะ 88 นะครับเป็น New Star Player เลยนะครับของทีมเรานี่ครับเอาเกรด A ไปเลยโหขนาดนั้นเชียวอลังการขนาดนั้นเชียวเรียบร้อยครับเอาล่ะอย่างน้อยเราก็ได้มาแล้ว1คนนะสบายสบายทีนี้เหลือเซตโก้นะครับอีกคนหนึ่งที่เราทิ้งเอาไว้อะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ไปจัดให้มันหมดเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าค่าตัวเขาจะประมาณเท่าไหร่ สำหรับเจ้าหนุ่มคนนี้นะครับเซตโก้เนี่ยก็มาจากสโมสรไลซิกนะครับอายุ 20 ปีเป็นกองหน้าพลังอยู่ที่ประมาณ 75 นะครับมาแล้วครับ เดี๋ยวมาเริ่มการเจรจากันเลยเมื่อกี้เห็นค่าตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ 13 ล้านหรือเปล่าถ้าเกิดจำไม่ผิด เรามาดูครับนี่ครับ 13.5 ล้านนะค่าตัวโดยทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวเราให้สักเท่าไหร่ดีลองดูนะครับสัก 9 ล้านได้หรือเปล่าปรับลงมาแค่นิดนึงนะครับ โอ้นี่มันเสียเวลาของผมมากเลยนะผมไม่คิดว่าค่าตัวของเซตโก้มันจะแค่นี้หรอกพวกเราไม่ต้องมีอะไรที่ต้องคุยกันต่อแล้วแค่นี้แหละลาก่อนเอ้าอะไรวะไม่คุยไม่ต่อรองอะไรเลยเหรอเดินมาตั้งไกลมาพูดแค่นี้โอ้โหจบแล้วมาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฟุตบอลยุโรปกันเลยนะครับยูโรปาลีกนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกัน
Plenty of nervous anticipation, but now it is for real.
มาแล้วครับนี่คือฉากในห้อง แต่งตัวนะครับ ทุกคนก็เตรียม พร้อมแล้วครับ
Match day one in the Europa League.
แต่งชุดเตรียมลง สนาม
Who will get off to a positive start with all 3 points?
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนาม ของไบรตันนะครับ แต่งชุดแต่งอะไรเสร็จแล้วเราก็เดินลงสนามกันครับสำหรับฉากในการเดินสนามนะครับก็จะเป็นฉากเดิมๆแบบนี้นั่นแหละถือว่าเป็น cutscene ลงสนามแบบรวบรัดตัดตอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสำหรับ
We'll have all the action for you next
บอลยุโรปของพวกเขาจะ เป็นยังไงนะครับบอลยุโรปนัดแรกของไบรตันเนี่ยเจอกับ
on EA TV.
AEK Athens
And a warm welcome on what is a fine...
แล้วก็มาเคลียร์ลูกกันเลย จ่ายบอลมาที่มาร์ชครับมาร์ชเลี้ยงไปล็อกทีนึงไปครับแล้วก็ล็อกอีกทีนึงโอ้โหแล้ว
Looking dangerous here.
โล่งๆลูกนี้เราไม่ยิงด้วยครับส่งให้เพื่อนแล้ว
Can he do it to take the lead?
เพื่อนก็ยิงไม่เข้า
And what a magical save it was!
โอ้โห ตอนนี้มันช่วงท้ายเกมนะครับเดี๋ยวผมขอปรับการบุกนะครับบุกแบบเต็มที่นะครับเติมทุกตำแหน่ง
Losing possession.
เท่าที่จะเติมได้นะ
Oh, great defending.
จ่ายบอลมาที่มิโตมะกระชากมาแล้วล็อกมาทีนึงแล้วไม่ยิงครับชิงต่อให้กอสจ่ายลูกนี้โล่งๆแล้วไม่ยิงอีก
Incisive pass. Ansu Fati. Welbeck.
แล้วส่งกลับมาทำไมวะเนี่ยโอ้โหบอลมาอยู่ที่ลาลาน่า
Now with Gross. Lallana
จิ้มไป
must take the lead here.
โอ้โหแล้ว ลูกนี้ก็ออฟไซด์จ้า
And that is offside.
โอ้ทำอะไรของมันวะเนี่ยงงเลยครับโอกาสยิงหลายลูกแต่มันไม่ยิง นี่ครับล้ำหน้าไปทั้งตัวไปเลยสิ แล้วตอนนี้มันก็ช่วงทดเวลาแล้วด้วยนะครับมาครับปรับบุกสุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ ไม่ทันแล้วครับหมด
And there is the final whistle, an evenly contested game,
เวลาการแข่งขันนะครับสำหรับในแม ตช์แรกของฟุตบอลยุโรปไบร
and both teams will have to be content with a point here on match day one, Stuart.
ตันนี่ก็ทำอะไรกันไม่ได้นะ ครับกับ AEK เสมอกันไป 0-0 นะ
Well, the draw was just about the right result, but the focus has to be on the
ครับนี่ครับผู้จัดการทีมก็ ยืนเก๊กหล่อไป ทีนึงนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรยังดีกว่าแพ้นะ โอเคสำหรับพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ 6 นะ นัดถัดไปเราต้องเจอกับบอร์นมัธนะครับ ซึ่งบอร์นมัธอันดับที่ 20 เลยครับ แล้วถ้าเกิดเราเจอกับทีมท้ายตารางอะไรแบบนี้ครับ ที่คิดว่าน่าจะชนะได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะขอกดเป็น simulate นะ คือแบบกดทีเดียวแล้วรู้ผลเลยอะไรประมาณนี้ครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการแข่งหลายนัดนะครับ ไม่งั้นแข่ง 38 นัดนี่คงไม่ไหวจริงๆ เอาครับ ก็มาตรงนี้ครับ มาตรง tactical view นะครับ แล้วก็เลือก quick sim มาโอ้โห นี่รู้ผลรวดเร็วทันใจครับ ไบรตันชนะไป1-0นะครับ จากเวลเบกนาทีที่ 15 นั่นเอง วันนี้เจอทีมท้ายตารางนะ ยังชนะแค่ลูกเดียวนะครับ ไม่เป็นไร 3 แต้มเหมือนกัน โอเคครับสำหรับในวันนี้นี่เราก็ได้ไปแข่งหลายนัดนะครับ แล้วเราก็ยังได้ไปไล่ดูตัวนักเตะต่างๆด้วยนะครับ ที่เราพยายามที่จะไปซื้อมานะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้โมดิกมาด้วยนะครับ คนหนึ่ง เดี๋ยวสำหรับการแข่งขันในช่วงกลางฤดูกาลนะครับ จะเป็นยังไงจะเข้มข้นขนาดไหนครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนใครที่อยากให้ปรับปรุงแก้ไขอะไรตรงไหนครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ